แอสซุดเดบิวเจอกับอัลฟาเรสครับ มาดูกันเลยในเกม มาครับฝั่งซ้ายมือครับดิวี่ครับ
To engage.
เล่นตีมี่ครับโมนาลิซาครับเล่นซิลครับรีเพย์ครับเล่นชักหน้าครับกิดไงฮะเล่นเรียวมาและครีมมี่ครับมันเล่นเป็นครับสุก้ามิซ่าป้าพลัง
กับการครับอัลฟาเลสครับมิสเตอร์ซันครับเป็นโจ๊กเกอร์ครับ เค เอส เอส เอ ฮะเป็นโอมาครับกัสกัสครับรับหน้าที่เป็นเซฟิตครับเต๋าฮะเต๋าซ่านี่รับหน้าที่เป็นลิโป้ครับและทางด้านของ
ครับ
เอส ดี ฮะเป็นทางด้านของซีเนียลนั่นเองครับ นะฮะแล้วผมผมเสริมอีกนิดนึง
ครับ
นะฮะกิจงายเพิ่งย้ายจากอัลฟาเลสออกไปอยู่เดบิวต์ด้วยไปอยู่ทางด้านของเอสเดบิวต์ด้วยอ่า
นั่นแหละ นั่นแหละ นะครับ
มาเจอทีมเก่าอย่างนี้จะกดดันหรือเปล่าฮะ
และ ผมก็บอกเลยว่าผมมีข้อมูลของสองทีมนี้ครับ
ครับผม
ซึ่งเขาไม่มีอะไรเลยฮะเขายังไม่แข่งครับ
ครับผมขอบคุณครับนะฮะพามพามนะ
<laughs> เขาเขามาแข่งในแมตช์นี้แมตช์แรกเปิดสนามเลยทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
นะครับยังไม่มีคะแนนยังไม่เคยฆ่าฟันอะไรกันมาก่อน
แล้วมาถึงแล้วปั๊บปังเข้าไป นี่ฮะสตันครับ
อ่า passive ของตีมี่ครับอธิบายนิดนึง
passive ของตีมี่นะครับ Scavenger ครับเวลาอยู่ใกล้เพื่อนเนี่ยแล้วเพื่อนฆ่าที่ไม่ใช่ฮีโร่นะครับเนี่ยพวก
อ่า
creep ครับพวกป่าอะไรพวกเนี้ยจะได้เงินโบนัสเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยนะทั้งเราและเพื่อนของเรานะ
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นตีมี่เดินเนี่ยไม่ต้องแปลกใจ เอ้ยเอ้ยแล้วดูครับเอ่อแอสซุดเดบิวครับตรงกลางไม่ยืนกันเลยฮะ เดินสามเดินสี่ครับ
ร่างกายอยากปะทะครับใจมันอยากได้อยากโดนครับอยากมีเหลืองเหลือเกิน
อ้าวครับเปิด stun วิ่งปุ๊บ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 ไอไอจริงไอท่าเนี้ย มันแบบ
คือนอกจากสตัน
พุทธิพุทธอะ
กันนานแล้วอย่าเขาเรียกว่าสตันไกลแล้วยังวิ่งเร็วอีกด้วย
วิ่งเร็วด้วย stun stun นานวิ่งเร็ว damage แรงโอ้อะไรมันจะครบเครื่องขนาดนี้
สุดยอดครับ
นะครับและมีถ้าเกิดว่ากลัวไม่ถึงตัวเนี่ยมีท่าสองอย่างเชนแรน
โอ้โห
เรียกว่าสามารถดึงทั้งศัตรูดึงทั้ง
สามารถ
creep ดึงทั้งเพื่อนเข้าไปหาได้
อ่าดึงเพื่อนนั้นกลับนะแต่ว่าระวังนิดนึงเพราะดึงเพื่อนได้บางทีดึงติดเพื่อน
อ้าวครับแล้วเปิดพุทธิพูดไปครับแต่เหมือนว่าจะไม่ stun ฝั่งตรงข้ามฮะ
มาแล้วครับพุทธิพูเนี่ยกระดิ่ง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 เข้าไปฮะ
ไปกลางวงครับ stun แต่ปุ๊บวิ่งหนีออกมาครับตีมี่ฮะ เป็นตีมี่ไม่ใช่ตัวยืนยิงแรกนะอย่าเข้าใจอะไรกันผิดนะ
ใช่ครับ
เออคือแบบระเบิดแล้ววิ่งหนีออกไปรอ skill cooldown เพราะว่าท่าแรกเนี่ย
ใช่
skill cooldown ไม่นาน
cooldown แค่โอ้ถ้าผมไม่จำไม่ผิดนะมันจะ cooldown หกอ่าหกวินาทีนะฮะ
คือคือถ้าเกิดว่าชาร์จเต็มแล้วระเบิดไปเนี่ยประมาณหนึ่งถึงสองวิใช้ได้อีกรอบละ
อ่าใช่ครับกระดุ้ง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 มา
โอ้นะครับให้มันกระดุกกระดิกอยู่อย่างนั้นกระดุกกระดิกอยู่ไม่สุข
นะ โอ้โหคุณ คุณเพลงยุคไหนเนี่ยผมนี่โตมากับ เอ็กโซ นะ
เอ็กโซอะไรครับ
Exotic นะฮะ
อ้าวครับด้านล่างครับเหมือนจะมีจังหวะปะทะนะครับเดินมาล้อมเคสเอครับ
เดินยากครับ
โอ้
Alpha Red ครับเพราะว่าดูพลังการเคลื่อนที่ครับของทีม a s u s Debut
อ่าครับแล้วตอนนี้ครับเลเวลสามครับทางฝั่งตีมี่ยังไม่มี ultimate ครับไว้ทุบฝั่งตรงข้ามเพื่อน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 ร่วมทีมฮะและดูครับตอนนี้ครับแล้วเก็บ first blood โดนโมนาลิซาได้ครับเหมือนว่าอัลฟาเรสจะทำได้ดีกว่าครับอ้าวครับแลกกันไปสองต่อสองครับโอ้ double tap ไปครับกัสกัสวายครับเหลือกิจกับรีเพย์ครับที่อยู่บนหน้าจอครับและคิมมี่ครับลงมาจากด้านบนครับแล้วมา burst damage ใส่ฝั่งตรงข้ามไปอีกหนึ่งศพครับโอ้เป็น kill ของกิจไงที่เก็บเต๋าไป
ถึงแม้ว่าจะพลาดท่านะครับเสียทางด้านของ Abyssal Dragon ไป แต่ว่าก็ยังเก็บการฆ่าได้ครับทำให้การเงินนั้นกลับมาขึ้นนำมา
สกอร์ของกิจงายตอนนี้ครับสองศูนย์หนึ่งครับดูดีมากๆครับและกำลังจะขึ้นเป็นของเจาะเกราะชิ้นแรกอะ
เราจะสังเกตนะครับว่าเรียวมาร์ของกิจงายไม่ออกของป่าก่อนด้วยคือออกมาค้างไว้แค่หน้าไม้นะครับเพราะว่าเอาเงินนั้นไปออกทางด้านของน่าจะเป็น
ครับ
Broken Spear
Broken Spear แต่ดูครับตอนนี้เนี่ยไฟหน้าเนี่ยฝั่งของอัลฟาเรสอาจจะลำบากแล้วแต่คีมี่ด้านบนโดนลุมสองแบบนี้ครับเรียบร้อยฮะโอ้โหต้องหาคนลำแบกนะครับเมื่อกี้เพิ่งจะบอกว่าลำบาก
วิเคราะห์นิดนึงครับว่าทำไมกิจงายถึงไม่ออกของไอเทมป่าให้สุดก่อนนะครับ
ครับ
คือ comp ฮีโร่นี้อาจจะไม่ได้เน้นการฟาร์มป่าอาจจะเน้นการปะทะเพราะงั้นอาจจะเอา Broken Spear มารีด damage ก่อนเพราะว่าถ้าออกของมาก่อนเราไม่ไม่ได้เก็บ stack ในการฆ่าป่าอาจจะใช้ประโยชน์ของไอเทมนั้นได้ไม่เต็มที่ฮะ
อ้าวครับ แล้วมาดูครับไฟหน้าอย่างที่ผมบอกนะตอนนี้เนี่ยนะครับ เดวี่ครับที่เล่นตีมี่มี skill ultimate ที่ชุบชีวิตเพื่อนอย่างบริงอะบูแล้วนะฮะ
ใช่ฮะผมชอบมากบริกเบิล
อย่าลืมนะถ้าเกิดว่าตีมี่ตายพร้อมกับเพื่อนที่เขานะครับส่ง skill ไปให้ ด้วยพร้อมกันเนี่ยเกิดสองตัวเลยนะฮะชุบคู่เลยนะครับ
ชุบคู่ชุบคู่เกิดทั้งคู่โอปะปาติกะเลยน้องอาจจะเอ๊ะพี่มันแก้ทางยังไงพอมันใช้ปุ๊บอย่าไปฆ่ามันอ่ารอสักแป๊บ
อ่า แรกๆเนี่ยยังพอทำได้แต่หลังๆเนี่ยไม่ควรทำเพราะว่าหลังๆเนี่ย damage มันเยอะคือแบบปล่อยปล่อยให้มันยืนนานๆมันตีเราตายฮะ
ใช่ แหม่เดินกันชุลมุนวุ่นอุ่นจริงๆฮะ
เอาครับมาแบบนี้ครับ ทางฝั่งของเคสเซกับกัสกัสวายอยู่เลนเลนกลางครับแต่คีมี่เหมือนจะโดนอีกแล้วครับโอ้และดูครับเข้ามาครับยังรอดไปได้อยู่ครับคีมี่
อุ้ย ออกได้ครับ สมกับเป็นทีมที่มีป่าเยอะจริงๆนะครับกระเดินจนวุ่นไปหมดเลยครับทางด้านของแอสซูเดบิว
ครับ
นี่ครับแล้วมิสเตอร์ซันครับเนียนป้อมฟรีให้กับทางด้านของอัลฟาเลส
แม่ชื่อมันคุ้นกันหมดเลยนะ
อ่า
อืมอืม
เป็นหน้าใหม่ที่เป็นหน้าเก่าเนาะ
อ่าหน้าหน้าใหม่หน้าใหม่เกมเก่าหน้าหน้า เออไม่ไม่พูดดีกว่างง
<laughs> หน้าใหม่เกมเราหน้าเก่าเกมอื่นอ่า
อ่า ดูครับหน้า Abyssal Dragon ครับทั้งสองทีมเหมือนจะอยากจะได้กันนะฮะ อ่าอยากจะเอาอัพซ่อนตัวนี้ให้ได้ครับเพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบเรื่องการเงินครับและเดวี่เข้าไปอยู่กลางวงครับและตอนนี้ครับโอ้อัพซ่อนดอกอนถูกเก็บไปกิจแล้วนะครับทางฝั่งของนะครับอัสซูเดบิวได้ไปครับและตอนนี้ครับเมลานิซ่าครับถูกชุบชีพขึ้นมาเลือดครึ่งหลอดครับอ้าวครับแต่ว่าเดวี่ครับอยู่ในป้อมของตัวเองครับและมีโมนาลิซ่าครับที่เกิดมาจากการทุบของเดวี่ครับแต่ว่าตัวเองเกิดจะตายอีกรอบนึงครับและเดวี่ครับเลือดเหลือน้อยครับแต่โมนาลิซ่าโดนเก็บแล้วตายไปสองตัวแล้วครับอ้าวครับและรอบนี้ทางฝั่งของอัลฟาเรสทำได้ดีกว่าครับ
เออกัดกัดแหลมมา เอา แทงเข้าไป
ที่ด้านล่างครับ ตัวรีเพย์ครับเข้ามาแล้วระเบิด skill ใส่ครับและรีเพย์ครับเข้าไปแบบไม่คิดชีวิตหวังว่าจะเก็บฝั่งตรงข้ามได้แต่การโดนรุมสามแบบนี้มันไม่ไหวครับรีเพย์
โอ้โห ต้องชมอัลฟาเรสจังหวะนี้จริงๆครับแหมมันกล้าได้กล้าโดนนะดึงกันไปดึงกันมาสามประสานสวยจริงๆฮะ
โอ้ รีมี่ครับบวกกับ เอส ดี ครับ
จังหวะเมื่อกี้หน้าทางด้านของหน้าแอปเปิลดากอนนะครับ คือเหมือนว่า แอสซูเดบิวอยากจะเข้านะแต่กลับลืมไปว่าเขามีนะครับมีเซเนียลและที่สำคัญเนี่ยมิสเตอร์ซันนั้นออกทางด้านของโบเคนสเปียร์มาด้วยทำให้ damage นั้นแรงเหลือเกินในช่วงต้นเกมฮะ
โอ้แล้วเมื่อกี้โมนาลิซาแม้ว่าจะได้ชุบจากตีมี่มาก็จริงครับแต่เหมือนว่า ulti มันโหลดกลับมาไม่ทันครับ ก็เลยได้แต่ยืนในป้อมแล้วก็ต้องยอมจำนนไป
นี่ครับ กิจก็ยังคงไม่ออกนะครับ ไอเทมป่าเพิ่มนะครับน่าจะเน้นบวกจริงๆครับ ดูจากไอเทมแล้วน่าจะขึ้นเป็นมอสเคปนะ เลือกเป็น Magic Orb ครับรีเพย์ครับ
ครับ
ออกมาไวดีนะครับเพราะว่าเวลา level up เนี่ยจะได้เลือดกับ mana เพิ่มขึ้นเยอะ
ใช่ครับอ่าและเดวี่ครับเลือกที่จะสวนฝั่งตรงข้ามจากจากกัตวายครับที่เข้ามาเปิดฮะ
เอาละครับไม่ว่าจะเป็นลิปโป้ของเต๋านะครับหรือว่าจะเป็นเซฟิตของกัดกัดวายครับ
อ่าสกายฟอร์ใส่เอสดีครับแต่ซีเนียลหนามากครับเลือดแทบไม่ลด รีเพย์ครับรับอยู่สี่ตัวเปิดแกออปเปอเรชั่นครับแล้วพยายามจะ spam skill ไล่ฝั่งตรงข้ามรวมไปถึงการเคลียร์ creep ด้วย
เป็นปัญหาแล้วครับหน่วยค้ำสองตัวฮะ fighter ของ Alpha Red ฮะไม่ว่าจะเป็นลิปโป้หรือเซลฟิตครับนอกจากจะหนาแล้ว damage ยังแรงอีกด้วย
โอ้โหเนี่ยครับ ทั้งสิบคนเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีเงินการันตีสามแสนแน่ๆต่อคนแล้วนะและโมนาลิซาใช้นะทอร์นาโดเพื่อที่จะเอาตัวรอดไม่ได้เอาเพื่อนที่ไว้ฆ่าเขานะฮะ
ไม่ใช่แค่สามแสนนะครับอย่าลืมว่าเงินรางวัลของทัวร์นาเมนต์ลีกของเรามีเงินรางวัลมูลค่ากว่าห้าล้านบาทฮะ
อ้าวครับแล้วตอนนี้อัลฟาเรสครับเลือกที่จะบุกต่อเนื่องครับได้ป้อมเลนกลางเสร็จปุ๊บครับจะต่อป้อมสองเลยฮะ เข้าไปใช้ skill ครับแล้วเดวี่ครับเข้าไปรับอยู่กลางวงครับแล้วคิมี่โดนไล่กลับมาแบบนี้ครับแล้วเดวี่ครับอยู่กลางวงครับโดนฆ่าเออไม่ใช่ครับป้อมตีแตกไปแล้วครับอัลฟาเรสถอยทันทีฮะ
โอ้โห และดูสุภาพบุรุษยี่สิบบาทของเราครับเจ้าลิปโป้ฮะ
ครับ
ตัว Conqueror นะครับ ultimate ของเขาสามารถที่จะตีดูดนะครับเลือดจากสิ่งก่อสร้างได้ด้วยเลยกลายเป็นว่าเขารับ
เลือด
damage หน้าป้อมได้ครับ
โอ้โหนะครับ คือเข้าไปแล้วแล้วแล้วเปิดสามปุ่มอ่ะตีแต่ป้อมอย่างเดียว
อ่า ตีแต่ป้อมบอกเอาเลยตีป้อมเลยเพื่อนตีป้อมเลยเพื่อน
ถ้าฮีโร่ และการตีเนี่ยมันตีเป็น เอ วี นะ
ใช่ครับ เอ โอ อี ก็คือ Effect of Area นะครับหรือเรียกว่าหมู่นั่นเอง
อ่า Area Effect
Area of Effect อ่าขอโทษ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 
อ่า Area Effect skill หมู่นั่นแหละ <laughs> อืมแต่นี่มันการตีหมู่
ใช่ครับนะ
นะครับถ้าตียศสูงขึ้นมาจะเป็นตีจ่า
จ่าอ่า พามพาม
ถ้าตี ตีตีสัญญาบัตรเลยไหม
อ่า อ่า
ตีร้อยร้อยร้อยตี
ของดีนะเนี่ย ของดีนะเนี่ยวันหลังจดเดี๋ยวจดแป๊บนึงเก็บไว้เล่นวันหลังต่อ
จดแล้วขายทิ้งนะ
นี่ครับรีเพย์ครับตัวชักหน้านะครับที่เป็นบูเซอร์แต่มันไม่ไหวครับมันล้วงไม่ได้มันทนเขาโดนฟันไม่ไหวจริงๆ
โอ้โหครับ เลือกที่จะบวกสวนแล้วครับกัดกัดวายครับเปิดไปไม่โดนใครครับเลยที่จะโฮ
แต่ cooldown มันไม่นานครับเซลฟิสครับแป๊บเดียวเดี๋ยว cooldown มาใหม่
แต่มีการแยกดันจาก เอส ดี ครับที่เลนล่างครับและ เอส ดี ตอนนี้เนี่ยอาร์จิสเปนเดอร์พร้อมใช้แล้วครับเพื่อนบวกทันทีครับและได้ป้อมด้านนอกครับเหลือแค่ป้อมด้านในเท่านั้นที่เลนบนสำหรับทางฝั่งของนะครับอาซูเดเบล
อืมเข้มจริงๆนะ Alpha Red เกมนี้
เรียกว่าเป็นทีมที่มีประสบการณ์จาก MOBA อื่นมาและใช้กับ MOBA นะครับของ อาร์ วี ในเกมนี้ฮะ
ผมย้ำๆแล้วกันเคยเป็นแชมป์โลกอ่ะ
เอ้ย
ไอ้ไอ้คุณ
แต่ชุดนี้เลยมีในชุดนี้เลย
อ่าฮะ นี่ไงยิงปังเข้าไป
อ่าครับและรีเพย์ครับโดนตีเข้าไปแบบนี้เลือดครึ่งหลอดครับเลือดเหลือน้อยมากครับต้องเอาตัวรอดฮะแต่เปิดที่ Dark Slayer แต่เหมือนว่าเพื่อนจะไม่พร้อมครับและจังหวะนี้ครับเหมือนว่าเคสเอครับเข้าพลาดอาร์เซนอลเดอร์เข้ามาครับไม่ทันครับก็เคสเอตายไปก่อนครับและตอนนี้กิจงายครับเข้าไปล้วงแนวหลังแต่เหมือนว่าจะไม่สำเร็จและดูครับตีเนียลครับที่เล่นโดยเอสซีบอกเลยว่าแข็งมากครับกระโดดไปกระแทกกิจครับและกิจจะไปไหนครับตีเนียลยังคงตามต่อครับและดูเกราะเกราะบึ้มโอ้โหไม่โดนครับกิจงายยังเอาตัวรอดไปได้ครับ
ปั้ม ไม่ทัน แหม
skill มันสุดระยะพอดี
เอส ดี ครับที่เล่นเซเนียบอกใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้นะร่างกายอยากปะทะเหลือเกินครับโมนาลิซาครับมาเอา tower ให้กับทางแอสซิลเดบิวในเลนกลางครับ
โอ้ดูครับรีบตีใหญ่แล้วครับและดูตีแรงแบบนี้ครับของก็ไม่ธรรมดาแน่นอนครับเปิด item ขึ้นมา
แน่ นี่ครับอโพคาลิปนะเช่นเคยครับ
เนี่ย บอกเลยว่าเอ
นิยามว่าโอมิอาร์มฝั่งเวทอ่า
อ่าโอมิอาร์มสายเวทแต่เมื่อกี้จังหวะเปิด item ขึ้นมานี่โอ้โห
ไปมาก
เป๊ะมากเลยเอไอเราดีมาก
ไปมากนะ อ่าขอบคุณนะฮะผู้อยู่เบื้องหลังนะครับของพวกเรา
ใช่ครับ เอ ไอ มือฮะ
อ่าผมเรียกเขาว่าจาวิท
จาวิท
ใช่
อ่า ย่อมาจากอะไรจำไม่ได้ละ
อย่าลึกดิเออเมื่อกี้กำลังดูฉลาดเลยพอลึกแล้วดูงั่งเลยคุณ
<laughs> อ๋อ โอ้โหไม่น่าชวนเลย
เออ นี่ครับเสาครับ แนวหน้าผ้าเย็นนะ
แรกๆครับเราจะเห็นว่า Acid Debut เหมือนจะได้เปรียบนะจากการหยิบตีมี่มาแต่กลายเป็นว่านะครับโอ้โหตอนนี้
ครับ
Alpha Red ครับคุมเกมได้เกือบหมดเลยฮะ
รีเพย์ต้องเสีย ulti ครับเช้าโปรเทคชั่นไปครับในจังหวะนี้ฮะ โอ้แล้วไล่ครับดูฮะ ไล่ตีมี่ครับไม่ใช่หมูไม่ใช่หมานะครับไล่แรคคูนนะ
ครับ ใช่ครับไล่และคูณครับ รีเพย์ครับเนี่ยตอนนี้นี่ต้องดูครับว่าจะสามารถนะครับค้ำให้กับเพื่อนร่วมทีมได้มากน้อยแค่ไหนตอนนี้ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยพอพอเข้าสุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า Acid Debut ไม่สามารถชนะไฟได้แพ้ทันทีเพราะเขาจะไม่มีตัว
ครับ
ดี พี เอส จากแนวหลังเหมือนโจ๊กเกอร์นะครับจากทางฝั่งของ Alpha Red
ใช่ครับ
อ้าวครับประชิดเข้าป้อมเรื่อยๆครับสำหรับฝั่งของอัลฟาเรสครับแอปซิเดบิวครับต้องหาทางป้องกัน
แล้วถ้าไม่ออกไปครับอยู่แต่ในบ้านก็อาจจะเจอฮะแต่ตอนนี้โดนดักหรือเปล่าครับ
ซาเอครับเปิดพูที่พูดไปครับ stun เหมือนจะไม่ไม่โอ้โหไม่โดนใครแล้วครับแล้วเลือกที่จะเปิดสวยงามครับสำหรับเต่าครับหลังจากที่เดวี่ใช้ stun พลาดครับและตอนนี้ครับเดวี่โดนเปิดครับโอ้โหโดนโจ๊กเกอร์ครับแล้วตัวเองกำลังจะตายครับเหมือนจะบังคับให้ชุบครับและดูครับกดชุบไปแล้วครับสำหรับเดวี่ครับแต่ว่านะครับมีชุบขึ้นมาฮะอ้าวครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้เหมือนว่าอัลฟาเรสครับเอสซีครับเลือดยังเต็มอยู่ครับแล้วดูว่าบวกหนึ่งต่อสามครับหนึ่งรุมสามหรือเปล่าเนี่ยและมีสตันครับโจ๊กเกอร์พยายามจะ
บิงกระโบ
spam skill จากด้านหลังคิมี่พยายามจะเข้าไปล้วงครับแต่ไม่สำเร็จอ้าวครับคิมี่ครับเหมือนจะเดินผิดทางครับไม่ใช่ทางกลับบ้านทางนั้นครับแต่เอสซีไล่ขึ้นไปด้านบนโอ้โหเนี่ยเสียไปสามครับสำหรับอัลฟาเรส
เห็นเป็นตัวแท้งอย่างนี้นะครับซีเนียร์ผมบอกเลยว่าท้ายเกมเนี่ยไม่ต่างอะไรกับ carry ครับเพราะว่าออก item เลือดเยอะก็จริงแต่ตีฮะเป็นเป็น magic damage นะครับตาม max เลือดของตัวเองด้วย
โอ้แล้วมาจังหวะทีหลังและไล่ฝั่งตรงข้ามแตกกระเจิงครับ ทางนั้นที่ทางด้านของทีมนะครับอัลฟาเรสเอาขออภัยครับแอปซูเดบิวมีหกชีวิต
ครับ แม่แต่เมื่อกี้ต้องชมดิวี่นะบิงเบลสวยจริง
ต้องออกเสียงให้ถูกพี่ Bring a bird
มันใช่เหรอ ใช่เหรอเรา อ่ะ กลับมาเซตกันใหม่อีกครั้งครับ การเงินห่างกันอยู่ถึง หกพัน ครับตอนนี้เข้าสู่นาทีที่สิบสี่แล้วสกอร์การค้าอยู่ที่ สิบต่อสิบสาม น่าจะวัดกันที่ Dark Slayer หรือเปล่าฮะ
Dark Slayer เนี่ยฝั่งของอัลฟาเรสพยายามจะเปิดแล้วรอบหนึ่งนะ
ครับ
แต่ว่าโดนขัดขวางก่อนนะครับ
ดิวี่จะทำให้ทีมกลับขึ้นมาได้เปรียบอีกครั้งได้หรือไม่ นี่ฮะหนึ่งเจ็ดแปดเก้าครับ
เหมือนจะไม่แรงนะท่าแรกครับ แต่ว่าเปี้ยงเดียวครับในช่วงแรกมันก็ดูแรงนะแต่ว่าพอหลังจากสิบนาทีไปแล้วเนี่ยความรุนแรงมันจะถอยลงไปเพราะว่ามันจะมีความแข็งแกร่งของร่างกายจากฝั่งตรงข้ามเข้ามา
ครับ
ชดเชย
มันจะเสียเปรียบตรงที่แอสซูเดบิวครับเป็นตัวละครระยะใกล้เกือบหมดเลยนะ
อุ้ย อ้าวครับแล้วจังหวะนี้เก็บโมนาลิซาได้ครับ
เลย
shutdown ไปก่อนแล้วสำหรับอัลฟาเรสและรีเพย์ครับพยายามจะ spam spam skill อยู่หน้า Dark Slayer และเดวี่โดนเก็บไปแล้วครับไม่ได้เปิดบริงกับโบด้วยนะครับไม่สามารถชุบใครได้ครับและเสียไปสามครับหน้าไฟ Dark Slayer ครับและเข้าเลนกลางทันทีครับอัลฟาเรส
แล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอา Dark Slayer แล้วครับเอาบ้านดีกว่าครับจะขึ้นบ้านแล้ว
ไปด้านล่างครับไปด้านล่างเลยฮะบ้านล่างตีบ้านดีกว่าไม่เสียใครสักคนด้วยครับตอนนี้มาแล้วครับไฟเปิดครับทางมาสว่างเลยครับสำหรับฝั่งอัลฟาเรส และตีบ้านทันทีครับได้ป้อมด้านในครับครับลงไปหนึ่งครับสิ่งก่อสร้างครับหลักๆเลยฮะตอนนี้ บ้านฐานแม่ครับตอนนี้อัลฟาเรสตีอยู่ครับโอ้ไม่รอช้าครับทีมปะทะมาแบบนี้ครับและแน่นอนครับตีจนเลือดบ้านหมดครับและเป็นชนะของทีมอัลฟาเรส หนึ่งแต้มได้ไปแน่ๆก่อนเลยครับอัลฟาเรสครับในแมตช์แรกฮะ